เอามา ว่ามันสิกรอบคือจั่งเขาว่าบ่ อืม อืม ลองกินบ่ จิ้มเบิ่ง <coughs> อืม พี่น้อง มากินพุทราแช่อิ่มพี่น้องจ้า หรือว่าบักกะทันนี่ล่ะจ้า บักกะทันแช่อิ่มว่าซั่นว่า สั่งมาจาก ติ๊กกะต๊อก ต๊อกต๊อกพี่น้อง มาซิมกันจ้า เห็นเขารีวิวกันหลายพี่น้อง อยากลองซิมเบิ่งว่ามันสิกรอบบ่เนี่ย อืม เป็นตาแซ่บอยู่เดะล่ะ อันนี้น้ำจ้าพริกเกลือ พริกเกลือที่เขาแถมมานำอะจ้ะ นี่ คำแรก พุทราแช่อิ่มว่าซั่น เอามา ว่ามันสิกรอบคือจั่งเขาว่าบ่ อืม รสชาติ เปรี้ยว อมหวาน เปรี้ยวหวานจ้ะพี่น้อง แซ่บอยู่ อืม ถือว่าได้ ได้อยู่ ลองกินบ่ จิ้มเบิ่ง กรอบ จิ้มนิดเดียว อืม สมัครอะ เขาเอาเม็ดมันออกแล้วจ้ะ อืม เพิ่นก็เฮ็ดดีเดะ อืม <coughs> ไว้ บ่ได้มารีวิวให้เพิ่นดอกจ้ะพี่น้อง เห็นเขาเจ้ากิน ก็เลยว่า คิดอยากลองเอามาสั่ง เอิ้น สั่งมากินเบิ่ง ก็แซ่บอยู่จ้ะ โอเคอยู่ อืม สองสองห่อ ร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อย ร้อยไปปลาย อีกคำหนึ่ง อืม แซ่บคือมันว่าอยู่ดอก แถม หยุดบ่ได้พี่น้องแถมจ้ะ ว่าสิคำสุดท้าย อ๋อ อืม โอเค แซ่บ คลิปนี้เอาไว้พอส่ำนี้จ้ะ สวัสดีจ้ะ